อันนี้ไฟนี่ให้มันอ่อนๆเด้อไฟนี่ให้มันอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ดไฟแฮงเด้อ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ แล้วก็คนเข้าไปพี่น้อง คนเข้าไป คนให้มันได้ที่ อันนี้สำหรับอะไรจ๊ะพี่หมี อันนี้สำหรับแก้ฝ้า แก้กระ แก้หน้าหมองคล้ำ แก้ริ้วรอยนะจ๊ะ มันจะข้าวจ้ะ ข้าวผสมกับนมสด ปั่นเอาน้ำเข้าเด้อพี่น้อง ปั่นเอาน้ำเข้าเนาะ เนี่ย พอได้ที่แล้ว ทีนี้เริ่มเหนียวแล้วนี่ เห็นไหม เริ่มเหนียวแล้ว ให้มันเหนียวๆ ให้มันเหนียวๆ อย่าเฮ็ดไฟแฮงเด้อ อย่าทำไฟแรงเด้อ ไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้องนี่ คนให้มันเฮาเดียวเนาะ คนให้มันเฮาเดียว ได้ที่แล้วเห็นไหม เหนียวแล้ว ได้ที่แล้วจ้า ถ้ามันเหนียวอย่างนี้ก็ได้แล้วทีพี่น้อง ได้แล้วทีนี้ได้แล้วนะจ๊ะ ก็ได้มาแล้ว มาตั้งตรงนี้ โอ้ย กล้องพี่ก็สมัครเล่นเนาะ ขอโทษเด้อ เอา อันนี้ก็มืดแต่วันนี้ อันนี้ได้แล้วพี่น้องนี่ ทำออกมาได้แล้ว มันจะออกมารูปแบบนี้เด้อ มันจะออกมารูปแบบนี้นี่ เห็นไหม เนี่ย นี่แหละ ทำได้แล้วก็เอามาตัก เรามาตักแล้วเราก็มาเสิร์ฟอันนะพี่น้อง เอามาเสิร์ฟ เฮาก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์ก็ได้พี่น้อง ทำได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ สูตรนี้สำหรับหน้าใครที่หมองคล้ำเป็นฝ้าเป็นกระนะจ๊ะ แล้วก็น่าจะติดทนนาน เวลาทาแป้งนะ น่าจะสวยจะใส ลองเอ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเอ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองทำดูนะจ๊ะ สูตรนี้ได้ผล 100% นะจ๊ะ เนี่ย ออกมาแล้วมันก็จะได้รูปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เฮาก็ได้แล้ว ก็เอามาทา เอามาทาตะหน้าเลยเนาะพี่น้อง เอามาทาทิ้งไว้ ทิ้งไว้นานเท่าไหร่ไหม พี่หมี 30 นาทีเด้อจ้าเด้อ โอเค แล้วก็ไปอาบน้ำเนาะ ไปอาบน้ำแล้วก็ล้างออก อันนี้พี่ลิ้นนั่น พี่ลิ้นยูทูบเบอร์เด้อ พี่ตัดต่อมีทันได้เป็นเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ FC เอ้ย เหลือที่บกพร่องก็เลย เดี๋ยวเอ้ยสิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ หั่นล่ะ อันนี้ก็ทาไปหมักไว้ 30 นาทีพี่น้อง ทาเข้าไป อันนี้น่าจะไม่พังนะจ๊ะ เพราะมันไม่มีสารปรอท จะเป็นข้าวเป็นแป้งจ้ะ มีแต่วิตามินทั้งนั้นเลย นั่นล่ะ โอเคเด้อพี่น้อง แล้วก็ถิ่มไว้ ถิ่มไว้ประมาณ 30 นาที แล้วก็อันนี้เฮาก็แช่ไว้ ทาได้เป็นอันอาทิตย์ แช่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้อง FC สู่คนที่เข้ามาติดตามหมีผีบ้าบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอ้ยละเอ็ดสูตรเบอร์ มื้อหลังเอ็ดสูตรเบอร์ หื้อเบิ่งว่าเอ็ดแนวเลอเด้อล่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ FC สู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตาม